สวัสดีครับ ผมเพชรเมจิกนะฮะ วันนี้นะครับ IceBucketChallengeTH นะครับ เดี๋ยวเรานะฮะจะเอาน้ำแข็งนะครับ เทราดหัวนะครับ แล้วเราจะท้าอีก สามท่านนะครับผม ให้ทำตามเรานะฮะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณทำไม่ได้นะครับ คุณต้องบริจาคเงินนะฮะให้เว็บไซต์ เทใจ ดอท คอม นะครับ นี่ครับ น้ำแข็งก็ เตรียมมาเรียบร้อยครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมและสามท่านนะครับที่ผมจะท้านะครับผม ได้แก่นะครับผม ดีเจ bbm นะครับ แป๊ะดูดแหนมนะครับผมแล้วก็พี่กานต์นะครับผมไอดอลผมเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าพวกคุณมีเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ถ้าพวกคุณทำไม่สำเร็จครับ คุณต้องไปบริจาคเงินให้กับ ดับเบิลยู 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 ดอท เทใจ ดอท คอม นะครับ